หลังจากที่หลาย ๆ คนบอกว่าประชุมสภาที่ผ่านมาไม่เห็นหน้าเห็นตาบิ๊กป้อมเลย
ค่ะ
หายไปไหนกันครับเนี่ยอ้าวล่าสุดครับผม ปรากฏตัวแล้วครับ สีหน้าชื่นมื่น แถมหุ่นดีกว่าเดิมด้วยครับ
เป็นไงบ้าง
ลุงแต่หน้าสดใสจริงนะ
ถึงเปล่า
ผอมลงไหมคะเนี่ย
ผอมลง
ผอมลง
สิบโล
อดข้าว
อุ้ย
โอ้จริงเหรอ
ทำ ไอ เอฟ หรือเปล่าคะเนี่ย
นะ
ทำ ไอ เอฟ หรือเปล่า แบบว่า
ทำ ไอ เอฟ หรือเปล่าลุง
ไม่ทำเลย
แล้ว
อดข้าวเย็นเหรออดข้าวเย็นเหรอครับ
ลุงยังวิ่งอยู่ไหมข้าวเย็น
ออกกำลังกายไหมคะ
ว่ายน้
นี่ท่านน้ำหนักลดลงไปถึง สิบสี่ กิโล เคล็ดลับก็ไม่มีอะไรมาก
ครับ
งดข้าวเช้า
อ่า
และข้าวเย็น
อ่า
และออกกำลังกายนิดหน่อย
นี่ ทีมข่าวบางคนถามงดชาเย็นหรือเปล่าปรากฏดูสิฮะ ทีมสื่อเราก็ไปถ่ายตอนท่านทานไอศครีมอยู่พอดี โอ้ยแหม่
ค่ะ
อ่ะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐครับปรากฏตัวในรอบหลายเดือนครับเพื่อไปเป็นประธานกิจกรรมพรรคพลังประชารัฐสัญจรครั้งที่หนึ่งครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เพชรบูรณ์นะครับก็เดินทางไปดูโบราณสถานเขาคลังนอกที่ศรีเทพนะครับซึ่งเพิ่งได้รับการประกาศเป็นมรดกโลกจากยูเนสโกมาหมาดๆเมื่อปีที่แล้วนะครับสบโอกาสปั๊บสื่อมวลชนก็มีการสอบถามพูดคุยสัมภาษณ์ซักไซไล่เลียงหลายเรื่องราวครับถามว่าหายไปไหนท่านก็ยืนยันนะครับว่าไม่ได้ไปไหนทำงานอยู่เบื้องหลังนี่แหละครับส่วนที่ไม่ปรากฏตัวในการประชุมสสหรือว่าทางการประชุมสภาเลยท่านบอกว่าไงรู้ไหมฮะ
ค่ะ
เท้าเจ็บเพิ่งหายได้สองวันเอาหลังจากนี้จะเตรียมตัวเดินสายอีกแล้วแหละนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยได้เจอกันเพราะอะไรรู้ไหมฮะก็ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีไม่ได้เป็นรองนายกแม่จะไปเป็นข่าวมีผลงานได้อย่างไรไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันหน่อยที่ฐานที่ทางที่ทางข่าวเนี่ยถามว่าเป็นบิ๊กป้อม comeback หรือเปล่าครับ
เรียกว่าลุงป้อม comeback ได้ไหมฮะ
เฮ้ยไม่ได้มา comeback comeback อะไรผมไม่ได้ไปไหนเลย ผมยังไม่ตายนี่หว่าผมยังไม่ตายนี่หว่า
ผมยังไม่ตายนี่หว่า
เฮ้ยก็ผมไม่ได้เป็นรัฐมนตรีก็จนจะมาเป็นไม่เป็นรองนายกไม่ได้ดำเนินการผมอยู่ในพรรคอยู่แล้วก็ทำงานให้พรรคเราก็อยู่เบื้องหลังได้บ้างสิ
มีโอกาสจะกลับมาเป็นรัฐมนตรีไหมคะ
เองคุณคุณตั้งไหมล่ะ
เห็นว่าช่วงนี้เขาจะปรับครม.กันมันมีกระแสข่าวค่ะ
ก็ก็มีกระแสข่าวก็ว่าไปตามกระแสเลยคุณจะมาถามผมคุณจะไปรู้ได้ไงเล่าผมไม่ได้ไปอยู่ในรัฐบาลอยู่ในรัฐบาลยังไม่รู้เลยแล้วจะไปอะไร
เห็นเร็วๆนี้คุณอนุทินจะนัดในส่วนของพรรคร่วมโดยเฉพาะในส่วนระดับหัวหน้านะคะท่านจะไป
ไม่ไป ผมไม่ใช่หัวหน้าผมไปถามพัชรวาทเนี่ยเขาเป็นหัวหน้า
หมายถึงว่านำ
หัวหน้าทีมหัวหน้าทีม
หัวหน้าทีม
หัวหน้าทีม
ฮะ
หัวหน้าทีมของรัฐมนตรี
ใช่
อ๋อแต่แต่ลุงป้อมดูเฉพาะพรรคใช่ไหม
พรรคผมดูแลเฉพาะพรรค
แต่แต่ลุงยังเป็นแคนดิเดตนายกอยู่นะฮะถ้าสมมติว่าเปิดปุบปรับนายก ต้องมีเปลี่ยนตัวอะไรอย่างนี้
ก็จะเอาคุณมั้ง โอเคโอเคเอาเอา
แหมคุณผู้ชมครับไม่ใช่เฉพาะคุณผู้ชมครับสื่ออย่างเราก็ไม่คุ้นเหมือนกัน ทุกทีเราจะเห็นบิ๊กป้อมเนี่ยพูดสั้นๆนะนะ
ไม่รู้ไม่รู้
อ่าโอ้นี่พูด soft ใช่นะไม่รู้ไม่รู้นะ
แต่ครั้งนี้ท่านพูดยาวมาพร้อมสีหน้าที่เปล่งปลั่งสดใส
อ่านะฮะยืนยันไม่ได้ comeback ไม่ได้หายไปไหนยังมีชีวิตอยู่
ยังไม่ตายท่านว่าอย่างนี้
แล้วบางช่วงบางตอนนี้บอกเลยนะฮะท่านพูดเลยว่าผลงานเนี่ยไม่ต้องย้อนดูไกลผลงานทั้งหลายที่ตอนนี้เป็นที่ประจักษ์เนี่ยผลงานผมทั้งนั้น มีอะไรบ้างเดี๋ยวขอไปหากันหน่อยนะฮะอ่ะทางด้านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับในฐานะเลขาธิการของพรรคตอนแรกคุณผู้ชมครับมันมีข่าวลือข่าวลือว่าร้อยเอกธรรมนัสเนี่ย จะย้ายตนเองกับพวกออกไปจากพรรค ปรากฏว่าสื่อถามเลยสิครับว่าจะย้ายไปไหนโอ้โหโต้ลั่นเลยครับแหม่ข่าวนี้บอกว่าไม่ได้ไปไหนไม่ได้เปลี่ยนใจยังทำพรรคพลังประชารัฐอยู่ตอนนี้ตนเองเป็นเลขาธิการพรรคส่วนกระแสข่าวการปรับคณะรัฐมนตรีที่เมื่อกี้สื่อก็มีโอกาสถามพลเอกประวิตรด้วยนะฮะก็ยืนยันครับว่าไม่มีการปรับครม.ในช่วงนี้และโควต้ารัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐยังอยู่เหมือนเดิมและเบื้องต้นครับพอดีสื่อถามว่าคราวก่อนเนี่ยมีการนำเสนอชื่อของคุณไผ่ลิกสสกำแพงเพชรเข้าไปแต่ปรากฏว่าหลุดโผครม.ครั้งนี้เสนอหรือไม่ยืนยันจากร้อยเอกธรรมนัสครับบอกว่าจะมีการเสนอชื่อนายไผ่ลิกเช่นเดิมเอาไปฟังเสียงจากร้อยเอกธรรมนัสกันครับ
กระทรวงเกษตรก็ถือเป็นเป้าหมายในการปรับเพื่ออาจจะไปให้พรรคประชาธิปัตย์ตรงนี้
คือ คืออันนี้ผมก็ เอาเป็นว่าผมฟังมาจาก บุคคลที่ตัดสินใจว่าจะปรับหรือไม่ปรับก็คือไม่มีการปรับครม.ในช่วงนี้
โดยเฉพาะเก้าอี้กระทรวงเกษตร
ครับให้ฟังผมฮะ อย่าไปฟังนอกพรรค
โควต้าของพลังประชารัฐยังคงอยู่
ก็ยังคงเหมือนเดิมก็ยังขาดไผ่อยู่คนหนึ่งคือไม่ใช่เป็นการปรับอาจจะเพิ่มนะครับเมื่อทางทางพรรคแกนนำเขาพร้อม
ชื่อคุณไผ่ลิกใช่ไหมครับ
ก็ยังเป็นคุณไผ่ลิกเหมือนเดิม
ย้ำชัดๆครับไม่ได้เป็นการปรับ แต่จะเพิ่มโอ้โหนี่เป็นการส่งสารไปถึงท่านนายกหรือเปล่าก็ต้องว่ากันไปนะฮะ
ค่ะเรื่องการเมืองต้องตามนะคุณผู้ชมก็ติดตามกันเยอะเลยนะประเด็นการเมืองนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ